วันหยุดอาทิตย์นี้ก็มาหว่านข้าวนะครับ นู้นรถไถกำลังปั่นอยู่นั่นนะ ปีนี้เราใช้พันธุ์ข้าวเดิมแล้วก็จ้างเขาหว่าน มีคนมาหว่านเนี่ย5 คน แล้วก็รถไถกำลังปั่น อันนี้ดินกำลังดีเลยนะ นี่ โอ้โห กลิ่นดินหอมมากทุกคน คือกำลังดีเลยแหละ ไม่แข็งไปแล้วก็ไม่เละไป ตีกำลังสวยอะ ไถทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่งนะ แล้วก็มีฝนตกบ้าง มาแล้วนะครับสำหรับเจ้าคูโบต้า เอ๊ะ คันนี้ออกใหม่หรือเปล่านะ เห็นผู้ใหญ่บอกว่าออกใหม่ FC ที่อยู่ต่างประเทศบอกว่าทำไมไม่เห็นถ่ายไร่ถ่ายนาเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> ตามคำขอนะครับ <laughs> ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่นะ เพราะว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ย ซีกซ้ายมือเราเนี่ย เหมือนมันเพิ่งปรับที่ใหม่แล้วทีเนี้ย ข้าวไม่ค่อยโตแต่มันได้รวงแต่ข้าวไม่ค่อยโตก็เลยเอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่ไปประมาณ10 กว่ากระสอบ ก็รอดูว่า จะขึ้นไหม ตอนแรกเราบอกว่าอยากได้มะม่วงเขียวเสวยมาปลูกเว้ย แล้วทีนี้ ร้านก็ให้มะม่วงไอ้นี่มา มันเป็นมะม่วงอะไร แต่มันไม่ใช่เขียวเสวยนะ เขียวเสวยมันก็ไม่น่าเป็นอย่างนี้นะ <laughs> มันเหมือนมะม่วงลอนตาลอะสมัยแต่ก่อนอะ กล้วย อันนี้เป็นเศษกิ่งไม้เดี๋ยวเตรียมเคลียร์อาทิตย์หน้า ต้นประดู่ต้นนี้เนี่ยเกิดเองนะ เราก็เลยเอาไว้ปล่อยให้มันโตเรื่อยๆ เพื่อจะได้เป็นร่มเป็นเงา แล้วก็มีฝั่งสระนู้น แต่ฝั่งสระนู้นจะติดกับของ พี่ผู้ใหญ่ ก็เป็นอยู่ในเขตใครก็ไม่เป็นไร แต่ว่าก็ขอกันแล้วว่าอย่าตัดเอาไว้เป็นแนวเขตอย่างน้อยมันก็ชี้เป็นแนวเขตได้คร่าวๆประมาณนี้ ถ้าใครจะทำอะไรแบบถาวรสร้างรั้วค่อยหลังวัดอีกทีหนึ่ง เนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมาจัดการให้หมด มะม่วงแรดต้นนี้อร่อยเลย เสียดาย มาเอาไม่ทันนี่ เดี๋ยวจะเอาเม็ดไปปลูก ร่วง เหลือบนต้นประมาณ3ลูก4ลูก ปีนี้มะขามเทศนี่ต้นโตต้นสูงมากแต่ว่าเราตัดยอดเขา เดี๋ยวให้ดูขอพลิกกล้องแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ ตัดยอดออก ไม่ให้เขาขึ้นสูงมากเกินไป สบาย
นู่นไปดู
ดูอะไร
มะม่วงแอปเปิ้ล ที่ยังไม่ร่วง
<laughs> นี่มะม่วงแอปเปิลตัวนี้น่าจะ2 ปีมั้งแม่ให้มา นี่ แต่ว่าก็ยังว่าแหละช่วงนี้มะม่วงมันเยอะนะ คือเอาไปที่โชว์รูมต้องแอบวางไว้แล้วก็เราก็รีบหนี <laughs> เขาจะมีจุดศูนย์รวมที่รวมของกิน คือช่วงนี้อย่าให้รู้อะใครเอามะม่วงมาเอามะม่วงรู้ว่าเอามะม่วงมาโดนแซวอะ โอ้โห มาต้อมทำไมต้นนี้มันเป็นตะปุ่มตะป่ำ แต่ว่ามันเป็นโรคเหรอวะ
มันชอบเป็นหน้าร้อน
มัน
พอหน้าฝนมันก็จะผลัดใบ
พอๆกับท้าวแสนปมเลยเนาะ โอ้
เชอรี่ป่า
เชอรี่เว้ย ตอนแรกไอ้ที่ซื้อต้นมารูปภาพเนี่ยมันไม่ใช่เชอรี่แบบนี้ มันเหมือนเชอรี่ของฝรั่งเขาอะ แต่พอมาปลูกปุ๊บออกดอกออกลูกปุ๊บเชอรี่บ้านเราชัดๆ แหมทำกันได้เนาะแก ทับทิม อันนี้ก็เอามาปลูกนี่ก็ ไม่เคยเม็ดแดงกับเขาสักที ขาวจั๊วะ จะเอาพันธุ์อะไรมาให้กัน ข้าวกระสอบที่ 5 หน่อไม้ พอดีจังหวะเป็นเกา หน่อไม้งอกเอางอกเอา ก็เดี๋ยวเราจะไปแบ่งเพื่อนบ้านกัน เดี๋ยวหน่อนี้จะเอาไว้ แต่อันไหนที่มันล้ำไปฝั่งนู้นเราก็จะตัดทิ้ง แต่ตอนนี้เอาไว้ก่อน เพิ่งตัดวันอาทิตย์ที่แล้วนะ หญ้าที่เห็นตรงนี้เพิ่งตัดวันอาทิตย์ที่แล้ว โอ้โห บรรยากาศดี บรรยากาศได้